The trap is sprung.
สวัสดีค่ะหมวยลี่นะคะเซลล์ฟอร์ดเจริญนครค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวหมวยลี่จะพาพี่ๆนะคะ มาชมรถที่กำลังเตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ หมวยลี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมวยลี่ด้วยนะคะ หรือว่าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจฟอร์ดรุ่นไหน หรือว่าอยากจะออกรถฟอร์ดนะคะ สามารถติดต่อหมวยลี่ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้ค่ะ วันนี้นะคะหมวยลี่อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Everest Titanium Plus 4x4 นะคะ ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 1,874,000 บาทค่ะ พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ดาวน์ 25%ขึ้นไป รับดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ 1.99%ค่ะ ผ่อนนานถึง 48 งวดเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อหมวยลี่ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเราจัดชุดแต่งแบบไหนให้กับคุณลูกค้าบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
นี่เลยค่ะ กระจังหน้านะคะ สไตล์ยุโรปเลยค่ะ กระจังหน้าวิกเตอร์พร้อมกันชนวิกเตอร์นะคะ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ดูดุดันเท่นะคะ ไม่ซ้ำใคร แปลกใหม่มากๆค่ะ พร้อมอะคริลิกนะคะ Everest อะคริลิกนี่สวยมากเลยนะ ของฟอร์ดแท้เลยค่ะ Everest นะคะทำให้ดูมีมิติมากขึ้น เป็นไงคะ ต่อกันที่ไฟด้านหน้านะคะ อันนี้เราก็จะมี ครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ มีตัวอักษรสีแดงแบบนี้ค่ะ ดูเท่มากๆนะคะทำให้ตัดความคมค่ะ ตัดกับสีขาวแบบนี้เลยนะคะ มีมิติดูคมชัดมากขึ้น เป็นไงคะ หล่อทุกมุมเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้ค่ะ คิ้วซุ้มล้อแบบเรียบนะคะ ทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ มีครอบแก้มด้วยตรงเทอร์โบ แบบนี้เลย นะคะ เบ้ามือจับค่ะ พร้อมที่ครอบมือจับนะคะ ตัดกับสีขาวค่ะทำให้ดูมีมิติดูเท่ดูสปอร์ตมากขึ้น ส่วนกันสาดอันนี้กันสาดของแท้เลยนะของฟอร์ดเลยจ้า เดี๋ยวก็ยังมีนี้ด้วยครอบฝาน้ำมันนะคะ ตัวหนังสืออักษรสีแดง Everest ดูเท่มากๆเลยครอบไฟหลังเราก็มีมาให้ค่ะ ถ้าสมมติว่ารถเป็นสีขาวเนี่ยเราตัดดำอย่างเงี้ยมันจะดูเท่มากๆนะคะ ส่วนด้านบนค่ะจะเป็นสปอยเลอร์นะคะอันนี้เราเสริมมาให้เพิ่มความโฉบเฉี่ยว ดุดันนะคะ แล้วก็กันชนหลังค่ะของวิกเตอร์ดูกันใกล้ๆนะคะทำให้ดูเท่มากๆ ดูโฉบเฉี่ยวมีสไตล์มากๆค่ะ ดูรอบคันกันอีกรอบนึงนะคะ นี่นะคะสำหรับภายในค่ะ ด้านโซนกลางนะคะ ก็จะได้หน้าจอขนาดใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ก็ได้ค่ะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ก็ได้เต็มเต็มจอแบบนี้เลยค่ะ สะดวกสบายนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ที่มีปุ่มควบคุมการขับเคลื่อนนะคะ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ อยู่ที่พวงมาลัยโดยที่เราไม่ต้องละสายตาจากพื้นถนนเลย เนี่ยค่ะ แล้วก็ช่องกลางนะคะ จะมีที่วางแก้ว และที่สำคัญตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นเกียร์ e-shifter นะคะ จะเป็นเกียร์แบบไฟฟ้าค่ะ แล้วก็จะมีกล่องใส่สัมภาระนะคะ นี่มีช่องวางเหรียญด้วย ตื้นๆเลื่อนได้นะคะ นี้เราก็จะมีช่องจุดบุหรี่แบบนี้ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็สามารถปรับทิศทางของเบาะได้นะคะ ถึง 8 ทิศทางเลยค่ะ ภายในกว้างขวางมาก ๆ เลยนะคะสำหรับเจ้ารุ่น Everest Titanium 4x4 รุ่นนี้ ดูพรีเมียมมาก ๆ เลยค่ะ นี่ด้านข้างโถ3นะคะ เราก็สามารถพับแบบไฟฟ้าได้ค่ะ ไม่ต้องใช้มือเลยนะคะ กดจึ๊กนึงก็สามารถพับได้เลย แล้วก็ยังมีที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้อีกด้วยค่ะ สะดวกสบายมาก ๆ เลยนะคะนี่ภายในกว้างขวางนั่งได้ 7 ที่นั่งแบบสบาย ๆ ไม่ต้องเบียดกันเลยล่ะค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับ Everest Titanium 4x4 ที่ดูไปเมื่อสักครู่นี้ หล่อมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ในราคา 1,874,000 บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ดาวน์ 25%ขึ้นไปนะคะ วันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษเลยค่ะ อยู่ที่ 1.99%เท่านั้นนะคะ ผ่อนนานสุด 48 งวดค่ะ ถ้าคุณพี่นะคะสนใจอยากได้แคมเปญดีๆ แบบนี้ หรือว่าชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้หรือว่า add QR code ไลน์หมวยก็ได้นะคะ หมวยรี่รอให้บริการอยู่ค่ะ ก่อนจากกันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้หมวยลี่ด้วยนะคะ ฝากช่องหมวยลี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ